ชีวิต ของพวกเรานั้น จะมีค่า ถ้าเรารู้จัก ว่าค่าของชีวิต คืออะไร เราจะมองอะไรหรือดูอะไร ขอให้เราจง พิจารณา ในธรรมชาติ ดอกไม้ที่เกิดขึ้น มันไม่เคยอิจฉาก็เลยว่า ดอกโน้นสวยดอกนี้ไม่สวย ดอกโน้นมีราคาแพง ดอกนี้มีราคาถูก ธรรมชาตินั้น ไม่เคยอิจฉาซึ่งกันและกัน ถ้าเรามองด้วยปัญญา ถ้าหญ้า มีในกระถางต้นไม้มันก็ไร้ประโยชน์ แต่ถ้าหญ้า อยู่ในทุ่งกว้าง มันก็ดูสวยงาม เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าพวกเรา รู้จัก ปล่อยวางให้เป็น ไม่เกลียดไม่โกรธ ไม่อิจฉาริษยาใคร พิจารณาว่า บุญใครก็บุญมัน เหมือนโบราณท่านกล่าวไว้ว่า แข่งเรือแข่งพายก็ยังแข่งกันได้ แต่ถ้าว่าแข่งบุญแข่งวาสนานั้น มันแข่งกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว บุญเก่าที่ทุกคนทำมานั้น ย่อมส่งผลให้เกิดเป็นคนรวย เป็นคนรูปร่างหน้าตาผิวพรรณดี หรือบางคนนั้น อาจจะเกิดมายากจนคนแค้น ผิว หน้าตา ดูไม่หล่อเหลา ก็เพราะว่า อาศัยซึ่งกรรมทั้งหลาย ที่เราเคยได้สร้าง สะสมมาไว้ ในอดีตของเรา ชีวิตของเราจะมีค่า ถ้าเรารู้จักว่า เราเกิดมาทำไม ทำไมเราต้องเกิด ถามว่าเราเกิดมาทำไม เราเกิดมาเพื่อ จะบำเพ็ญทาน รักษาศีล เจริญจิตตภาวนา ทำให้ตัวเรานั้น มีค่า เราอย่าฆ่าวันเวลา ให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ โดยวันหนึ่งวันหนึ่งนั้น ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมาในชีวิต นี่เรียกว่า เราเอาเวลามาฆ่าไปเปล่าๆเพราะฉะนั้นแล้ว อยากจะฝากให้พวกเรา จงพิจารณาว่า สูงต่ำอยู่ที่ทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ ถ้าเราพิจารณา ว่า เราจะให้ชีวิตเรามีค่า ไม่ว่าคนจนหรือคนรวย สามารถทำให้ชีวิตเรามีค่า ด้วยกันหมดทุกคน ถ้าพวกเราทุกคนนั้น เป็นคนรวยศีล รวยทาน รวยภาวนา อันนี้แหละ ที่เรียกว่า ชีวิตเรานั้น มีคุณค่ามหาศาล กับการที่พวกเรา ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้ชาติหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอฝากให้พวกเรา จงพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดเป็นปัญญาเพื่อให้ใจของเรานั้น มีความสุข